สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมนาโจในช่องโจพรานอุดรนะครับเนาะมื้อนี้ผมออกมาตีปลาช่อนด้วยเหยื่อกบยางนี่ครับกบยางพีวันของค่ายพรานอุดรนะครับก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้โจพรานอุดรสิมีผลงานไหมนะครับเนาะนี่ ไม้ของห้องก็คือ นี่ประตูเขื่อน นะ ผมเห็นปลาช่อนมันรวยไหลรวยไหลอยู่กับเบิ้งกันเลยว่ามันจะกัดบอลนะครับเนาะเดี๋ยวผมจะ กล้องตีใส่หน้าอกเนาะเพื่อเป็นอรรถรสในการดูมากขึ้นนะครับนะไปลุยกันเลยครับ ว่าเป็นการล่อซากครับผมนี่ไหมแก้ว หลังจากที่เราได้ทำการแต่งเบ็ดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับนะเราก็ ไปกันเลย จุกรูเบเบ จุกรูตะละลา ตรงนี้ เมื่อกี้นี่เห็นมันขึ้นอยู่นี่นะครับห้องล่องตีเรื่อยๆๆๆมา เพื่อมันกัดเนาะเพราะว่ามันเป็น ประตูน้ำ ปลาช่อนกะสีมา ชุ่มกันเยอะพอสมควร หรือว่าบ่มีก็ได้นะ <laughs> เมื่อกี้เห็นตัวเดียว เสร็จแล้วไปเสร็จแล้ว เฮ้ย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 มันเป็นคลื่นยังวะ เฮ้ยมันมีคลื่นเว้ย เดี๋ยวมันมีคลื่น จึ๊บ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  โอ้มีแล้วครับคลื่นหายไปแล้ว เดี๋ยวถ้าบ่กินบางนี้ผมก็สิใหญ่นะครับ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยไรอยู่เว้ย เฮ้ยมีอาการไรอยู่ครับไรอยู่ เอาดิ เดือดลงไปเนี่ย ตัวใดมันไล่ ตัวไหนมันไล่วะ โอ้ย โอ้ยไงตุ่มเลยเมื่อกี้ ภาษานะ ถึงหอดประตูน้ำนี่น้ำมันแห้งเนาะ ก็เลย นั่นแน่จักหน่อยนะ เปิดกุญแจไปกันโลด ท้อได้ไม่รู้กี่ครั้งแต่กูถอยไม่ได้สักครั้ง มันทางอดทนไม่มีผู้ใด ต้องหาแบบ น้ำค้างเนาะครับเนาะนี่เขาขี่รถหาเอา จะเห็นตัวมันเลย ตัวมันจะขึ้นข้างฝั่งไปเรื่อยๆ ไปลุย ไปหลังจากที่เราได้เจอหมายเด็ดของเรา ลุยกันเลยครับมึงนี่ล่ะ เฮ้ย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 มีอาการมีอาการ มันมีอาการเว้ยเดี๋ยวเจอ โอ้โหลมพัดนะ นี่ถ้าลมมาพัดนี่ตรงรันเวย์เนี่ย ลมเอ้ยลมลมพัดตึง โอ้โหเขาเจ้าได้แล้วครับคุณโอ้โหใหญ่มากเอาคนผมอีกผมไม่ได้จากตัวอยู่ สู้ต่อไปครับผม สู้ต่อไปสู้ต่อไป กับหน้า เขาเจ้าได้แล้วครับเนาะ ตัวใหญ่มากครับโอ้โห สุดยอดเลย เดี๋ยวเราต้องหามหา เหลืออยู่นะครับ โอ้โหยังเหลือยังเหลือ โอ้โหมีสองตัวมีสองตัว กัดไม่กัด นี่ครับตัวหนึ่งอยู่แถวนี้ กัดบ่ โอ้ว้าว เริ่มเลี้ยวเห็นแล้วเพราะว่ามันค่ำแล้วนะ โอ้โหโอ้โหเรียบร้อยโอ้โห โอ้โหใหญ่มากครับตัวนี้ โอ้โห นี่ครับปิดท้ายครับผม โอ้โหเป็นใหญ่ตัวไหนนะครับประมาณโล อยู่บ่โอ้โหเต็มปากเลย ลงที่ดำลงมาดำมันขึ้นมานะครับโอ้โห คำแล้วนะครับ กล่องกระจิบอันนั้นปะเนี่ยเดี๋ยวหนึ่งสอง โย่ โอ้ โหหนักมาก ถ่ายปลาเมื่อยครับหนึ่งสอง โอ้ย ขั้นเบียด โอ้ นี่ครับ ปลาช่อนยามเย็นนะครับโอ้โหเกือบว่าได้นะ เอาจนค่ำเลยทีเดียวนะครับเนาะ เต็มปากเลยครับ โอ้โห ฝากไว้ด้วยนะครับเนาะ กบยางพีวันของค่ายพานอุดรสีสมนะครับตัวนี้ กล่องอาจิบสัตว์ไปไหนเพราะว่ามันคำแล้วเนาะ โอ้ แก้วครับแก้วมาเนี่ย ถือว่า ทำลายสถิติเนาะ <laughs> หลังจากที่ผมเมื่อยมา ตั้งโดนเนาะ หลังจากส่วงคำเนาะ ส่วงคำผมลองตีเบิ่งว่ามันจะมีบัวก็ได้นี่ครับเนี่ย ส่วนจะหาตัวกันเจอเนาะ เจอกบยางพี่วันเข้าไปโอ้โห แซ่บอีหลีบอก <laughs> เจอสองนัดนะครับนัดสองไปถึงเนาะนัดแรกกัดแบบผมส่งสายไปแล้ว ก็ค่ายนะครับเนาะโอ้เสียดายมากฝากผลงานไว้ด้วยนะครับในช่องโจพานอุดรนะครับพิมพ์เข้าไปเลยคำว่าโจพานอุดรแล้วไปเจอกัน แก้วมือนี่มีแต้มแล้วสุดยอดนี่ สุดยอดเลยแก้วเลยแก้วแก้วเลยกระเทยบอก หลังจากที่ผมปลดเหยื่อออกจากปากมันเดี๋ยวผมจะทำการปล่อยมันนะครับ เพื่อเป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์บอกมันไปเอ้ยไปแล้ว ติดแรงมากครับผม แก้ว